สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ แม่หมอก็ยังจะมีเคล็ดลับเทคนิคดีๆ มาบอกมาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วนะคะ เคล็ดลับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวของคุณคุณท่านใดที่มีปัญหาเรื่องภาวะหนี้สินนะ คือมีหนี้สินมายาวนานมากแล้ว แก้ไขปัญหานี้ไม่ได้สักที เอาต้นมาโปะดอก เอาดอกมาโปะต้น หาเงินมาโปะหน้า หาหน้ามาโปะหลัง ยังไงก็แล้วแต่หนี้ก็ยังคงอยู่นะ นับวันยิ่งจะทวีเพิ่มขึ้น หรือมันไม่หมดเสียทีเนี่ย ปัญหาเรื่องหนี้สินในชีวิตของคุณเนี่ย คุณลองคิดดูนะคะว่า ในอดีตที่ผ่านมาเคยมีสักครั้งไหม ที่คุณได้เอาเงินจากคุณพ่อหรือคุณแม่ หรือผู้มีพระคุณของท่านเนี่ยมา แล้วยังไม่ได้ใช้คืน นะคะ คือหมายถึงว่าบางทีคุณพ่อคุณหรือคุณแม่คุณอาจจะหยิบยื่นเงินทองให้คุณเพื่อไปทำทุน เพื่อเป็นทุนทรัพย์นะ เพื่อไปเลี้ยงดูครอบครัวนะ จะอย่างไรก็แล้วแต่จะให้ด้วยความตั้งใจหรือฝืนใจก็ตามนะคะ สิ่งนี้มันจะส่งผลให้ชีวิตของคุณเนี่ยจะเกิดมีหนี้สินขึ้นมา เพราะท่านเป็นผู้ที่เลี้ยงดูเรามามีพระคุณต่อเรามา เรายังไปรบกวนหยิบยืมเงินจากท่านที่ท่านต้องไว้ใช้เลี้ยงชีพเลี้ยงตนเองเนี่ยนะคะ มาให้ท่านเลี้ยงดูตัวเอง ให้ท่านเลี้ยงครอบครัวเนี่ย ก็คือหมายถึงว่าคุณคุณท่านท่านก็จะต้อง เอ่อเกิดเป็นเหมือนกับว่าวิบากกรรมกับบุพการี วิบากกรรมกับผู้มีพระคุณขึ้นมานะ สิ่งนี้มันจะส่งผลทำให้ชีวิตของคุณมีหนี้สิน หรือภาวะหนี้สินแก้ไขไม่ได้เสียทีนะ บางท่านอาจจะหยิบยืมมาเนาะ อาจจะไม่ได้แบบว่าได้รับมาด้วยความเต็มใจจากคุณพ่อหรือคุณแม่ อาจจะบอกว่าพ่อหนูยืมก่อนนะ เดี๋ยวใช้คืนให้ อ่ะแม่หนูยืมก่อนนะ เดี๋ยวใช้คืนให้ หรือบางคนได้มาจากคุณพ่อสามี คุณแม่สามี ได้มาทำทุน สิ่งนี้ก็ส่งผลต่อชีวิตของท่านต่อครอบครัวของท่านเช่นเดียวกันนะ แล้ว อ่าบางท่านเนี่ยยิ่งแบบ เอ่อคุณพ่อหรือคุณแม่ทวงแล้วทวงอีก เอ่อคุณก็ยังไม่มีเงินคืนให้แบบเนี้ย ก็ท่านก็รอรอแล้วรออีกยิ่งติดกรรมไปกันใหญ่เลยค่ะ ยิ่งส่งผลกับชีวิตของท่านกลับไปเป็นเอฟเฟกต์ให้ท่านติดขัดมีเรื่องมีราว เงินทองเข้ามือก็ลำบากมาแล้วมันก็ต้องมีทางออกไปอยู่เรื่อยๆ เก็บเงินไม่อยู่เสียทีแบบนี้นะคะ ทำไมแม่หมอถึงรู้เคล็ดลับตรงนี้ก็เพราะว่าแม่หมอได้เคล็ดลับและก็การฟังธรรมบรรยายจากคุณแม่แม่ชีทศพรวชิระบำเพ็ญมา ท่านบอกเล่าถึงหลายๆคนที่ มาให้ท่านตรวจดูวิบากกรรมหรือมาขอรับคำปรึกษาจากคุณแม่แม่ชีทศพรเนี่ยหลายคนมีภาวะแบบนี้มาท่านก็มีเคล็ดลับให้ไปแก้ไขกันตามที่แม่หมอจะมาเล่าให้คุณคุณท่านท่านฟังในคลิปวิดีโอนี้ล่ะค่ะ เนาะ วิธีแก้เคล็ดปัญหาภาวะหนี้สินการเงินติดขัดในชีวิตของท่านตรงนี้นะขอให้ท่านนำซองมานะคะนำซองมา แล้วก็นำเงินที่ท่านมีอยู่เนี่ยแหละค่ะสมมุติว่าคุณคุณท่านท่านบางบางคนนะคะอาจจะหยิบยืมเงินของคุณพ่อคุณแม่มา ห้าหมื่น บาท สามหมื่น บาท สองหมื่น บาท หนึ่งแสน บาท หรือเท่าไรก็ตามนะที่ที่ที่ได้เอาปัจจัยเงินทองของผู้มีพระคุณมาใช้แล้วเนี่ยนะคะเราอาจจะไม่มีไปคืนท่านในตอนนี้ไม่เป็นไรขอให้ท่านลองใช้วิธีนี้แก้เคล็ดดูเอาซองมาแล้วนำเงินที่คุณมีอยู่ติดตัวที่สามารถจะใส่ในซองกลับคืนให้คุณพ่อหรือคุณแม่หรือผู้มีพระคุณในชีวิตของท่านได้จะเป็นกี่บาทก็ได้อาจจะสามร้อยบาทห้าร้อยบาทนะคะหรือ หนึ่งพัน บาทหรืออย่างไม่มีจริงๆก็สักสองร้อยบาทอ่ะสองร้อยห้าสิบอ่ะใส่ในซองนะคะใส่ในซองแล้วท่านก็เขียนชื่อของคุณพ่อของคุณแม่แล้วบอกว่าขอนำเงินจำนวนนี้คืนให้พ่อแล้วนะขอให้หมดกรรมกันนะคะคืนให้หมดแล้ว แบบนี้แหละค่ะหรือท่านอาจจะเขียนบอกว่าขอนำเงินจำนวนนี้คืนให้คุณแม่ คืนให้หมดแม่จนหมดจนครบแล้วนะ นะคะหรืออาจจะเขียนแค่เขียนบอกว่าขอนำเงินจำนวนนี้มาคืนแม่แต่เวลาที่คุณนำเงินในซองที่คุณใส่สักสองร้อยห้าสิบ สามร้อย ห้าร้อยหรือ หนึ่งพัน ตามกำลังที่คุณมีเนี่ยคุณไปยื่นให้คุณพ่อหรือคุณแม่หรือผู้มีพระคุณที่คุณเอาอ่าสตังค์เข้ามาในอดีตนะนะคะคุณไปคืนบอกว่าคืนให้แล้วนะหมดกันหมดกรรมกันแล้วนะหมดหนี้กันแล้วนะไม่มีหนี้ต่อไปอีกแล้วนะ ให้พูดเอาเคล็ดเนาะพูดเอาเคล็ดซะหน่อยนะคะต้องคุยกันไว้กับคนที่รับเงินด้วยนะว่าเราจะคืนกันแบบไหนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็ขอให้คุณเนี่ย ไปจุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้งแล้วก็กล่าวบทขออโหสิกรรมนะคะคือหมายถึงว่าหลังจากที่นำเงินที่เรามีเนี่ยใส่ซองไปคืนคุณพ่อคุณแม่หรือผู้มีพระคุณแล้วเราบอกว่าเราไม่มีหนี้ต่อกันแล้วนะเราหมดหนี้แล้วนะนะคะ ก็ ตรงเนี้ย คุณให้คืนไปแล้วก็ให้ท่านรับไปก่อน ท่านท่านอาจจะอยากได้เยอะกว่านี้เดี๋ยวคุณมีคุณจะใส่คืนให้อีกก็บอกอย่างนั้นก็ได้นะคะแต่ว่าเงินครั้งนี้ก็คือจบกันแล้วนะหมดแล้วขอให้พูดเป็นเคล็ด นะ นะคะ แล้วทีเนี้ยก็นำธูป สิบหก ดอกไปจุดกลางแจ้ง กล่าวบทขอขมากรรม ขออโหสิกรรม ในสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาดพลั้งไป ส่วนบทขอขมากรรม ขออโหสิกรรมเป็นแบบไหน แม่หมอจะเขียนไว้ให้ใต้ลิงก์ด้านล่าง ใต้คลิปด้านล่างนี้นะคะ ขอให้ท่านไปกดดูใต้คลิป description box นะคะ ด้านล่างนี้จะมีบทกล่าวขออโหสิกรรมผ่านธูปกลางแจ้ง สิบหก ดอกไว้นะ ตรงเนี้ยดีมากๆเลยสำหรับท่านใดที่ในอดีตอาจจะเคยขโมยตังคุณพ่อหรือคุณแม่มา แล้วตอนนี้ชีวิตคุณติดขัด คุณรู้ว่าคุณเคยทำอะไรมา ขอให้คุณแก้เคล็ดด้วยวิธีนี้ด้วยนะคะ และสำหรับท่านใดที่บุพการีล่วงลับไปแล้ว ผู้มีพระคุณที่หยิบยื่นเงินทองให้เราอ่ะ ท่านล่วงลับไปแล้วจะทำอย่างไร ก็ในอดีตน่ะ คุณอาจจะเคยขโมยเงินผู้มีพระคุณมา อาจจะเคยหยิบนั่นแหละ ไม่ใช่ขโมยหรอก หยิบมาเฉยๆ แต่ไม่ได้บอกนะคะ ส่งผลให้คุณเป็นกรรม ติดหนี้ติดสิน มีภาวะหนี้สินในปัจจุบันนะ หรือคุณพ่อหรือคุณแม่ท่านใด หยิบยื่น หยิบยื่นเงินของคุณเนี่ย หยิบยื่นเงินของคุณพ่อคุณแม่ขออภัยค่ะ คุณพ่อคุณแม่หยิบยื่นเงินของท่านให้คุณ ไปทำทุน ไปใช้จ่ายหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ จะยืมหรือให้ด้วยความรักก็ตาม ถ้าคุณได้เอามาแล้ว แล้วไม่ยังไม่ได้คืนให้คุณพ่อคุณแม่ใส่มือให้ท่านครบจำนวนเลยเนี่ย แล้วท่านล่วงลับไปแล้วนะคะ คุณจะทำอย่างไร ก็ให้คุณนำซองมาเช่นเดียวกันค่ะ นำเงินที่คุณมีนั่นแหละ เท่าที่คุณจะหาได้ และก็ไม่ลำบากกำลังของคุณ ใส่ในซอง สองร้อยห้าสิบ สามร้อย หรือ หนึ่งพัน ขอให้คุณไปที่วัดวาอารามวัดใดก็ได้ แล้วเขียนจ่าหน้าซองบอกว่า ขอนำเงินมาคืนคุณพ่อชื่อนามสกุลที่ท่านล่วงลับไปแล้วนะคะ หรือขอนำเงินมาคืนคุณยายชื่อนามสกุล และตั้งจิตอธิษฐานไปถึงวัดแล้วไปยืนอยู่หน้าตู้บริจาค อาจจะเป็นชำระตู้ชำระหนี้สงฆ์ตู้ค่าน้ำค่าไฟนะคะ ให้เอาไปคืนที่วัดสำหรับท่านใดที่คุณพ่อคุณแม่ผู้มีพระคุณที่หยิบยื่นเงินให้คุณในอดีตล่วงลับไปแล้ว แล้วคุณไปตั้งจิตอธิษฐานนะ ตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งนะโมสามจบแล้วบอกว่าขอให้เงินเนี้ยไปสู่ดวงวิญญาณของคุณพ่อชื่อนี้ คุณยายชื่อนี้ หรือท่านใดก็ตามที่เป็นผู้มีพระคุณของคุณเนี่ยแหละค่ะ ที่คุณเอาเงินท่านมายังไม่ได้คืนนะคะ ขอให้เป็นผลบุญไปสู่ดวงจิตดวงวิญญาณของท่านอยู่ในภพภูมิที่ท่านอยู่นะคะ ขอให้เป็นบุญกุศลที่เราได้ทำบุญ ถวายค่าน้ำค่าไฟด้วยปัจจัยในซองเนี้ย แล้วอธิษฐานด้วยนะว่าสมมติว่าคุณเอาเงินของคุณพ่อคุณมา แล้วก็บอกว่าพ่อเอาเงินมาคืนให้หมดแล้วนะ คราวนี้หมดหนี้กันแล้วนะ ไม่มีหนี้กันต่อไปอีกแล้วนะ แล้วก็หยอดใส่ตู้นะคะ หยอดใส่ตู้ลงไป เนาะ นี่แหละค่ะ ตรงนี้จะสามารถวิธีที่พูดมาทุกอย่างเนี่ย จะสามารถช่วยแก้เคล็ดแก้กรรมให้คุณคุณได้ ลองนำไปปฏิบัติดู เพราะว่าวิธีนี้คุณแม่แม่ชีทศพรวชิระบำเพ็ญได้แนะนำลูกศิษย์ลูกหาของท่านไปหลายคนแล้วนะคะ แล้วก็ มีหลายท่านที่ตัวแม่หมอเองได้ไปพูดคุยแล้วก็บอกกล่าวให้ลองทำดู หลายคนก็ประสบความสำเร็จมาแล้วนะคะ แล้วก็ดีขึ้นมาจริงๆนะ ผ่านพ้นภาวะวิกฤตภาวะหนี้สินไปได้จริงๆ วิธีตรงนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะ ค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ วิธีแก้เคล็ดแก้กรรม เทคนิคดีๆตรงนี้ แม่หมอจะหานำมาฝากท่านเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ